ตอนที่สิบสี่ พุทธกิจประจำวัน ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปีที่ได้ทรงเทศนาสั่งสอนมหาชนทั่วไป ในดินแดนภาคเหนือของอินเดีย ซึ่งบัดนี้เป็นมณฑลอูฐและเบงกอลเหนือ นอกฤดูฝน พระองค์ไม่ทรงพักค้างคืนที่ใดเกิน สองถึงสาม คืน และในฤดูฝนอันเป็นเวลาจำพรรษานั้น ส่วนมากจะประทับที่สวนเวฬุวัน ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารน้อมถวายใกล้กรุงราชคฤห์ หรือที่วัดเชตวัน ซึ่งอนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวายใกล้นครสาวัตถี พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจประจำวัน โดยทรงตื่นบรรทมก่อนรุ่งสาง ชำระสรีระแล้วกระทำสมาธิ สอดส่องดูว่า ผู้ใดมีอุปนิสัยแก่กล้า พร้อมที่จะรับฟังพระธรรมเทศนา จักเสด็จไปโปรดเขาในวันนั้น ทุกรุ่งสว่าง พระองค์เสด็จออกบิณฑบาตตามหมู่บ้านใกล้ที่ประทับ พระเนตรนั้นทอดจับอยู่เพียงพื้นดิน จากบ้านโน้นสู่บ้านนี้ บางคราวเสด็จเพียงพระองค์เดียว บางคราวเสด็จพร้อมพระภิกษุสงฆ์เดินเป็นแถวเรียงองค์ไม่ลักลั่น และสงบเรียบร้อยแช่มชื่นเหมือนกันหมด บางครั้งมีคนอาราธนาให้ฉันที่บ้านเรือนของเขา จะทรงประทับบนอาสนะที่เขาจัดไว้ แล้วส่งบาตรให้เขาใส่อาหาร เมื่อเสร็จการฉันและล้างพระหัตถ์แล้ว พระองค์จักสนทนาธรรมกับบุคคลที่อยู่ในที่นั้น แนะนำให้เขารู้จักสิ่งดีและชั่ว ที่เป็นไปเพื่อสุขหรือทุกข์ ทรงชี้ชวนให้เขากล้าหาญที่จะปฏิบัติ ครั้นกลับถึงพระอาราม พระองค์จะประทับเงียบๆอยู่ตามโคนไม้ใกล้ๆนั้น ทรงรอคอยให้พระภิกษุทั้งหลายฉันอาหารบิณฑบาตเสร็จทุกองค์ก่อน จึงจะทรงล้างพระบาทเข้าสู่ที่ประทับส่วนพระองค์ ครั้นเมื่อพระภิกษุพร้อมกันณโรงประชุมแล้ว พระองค์จะเสด็จไปตรัสข้อธรรมเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เหมาะสมแก่ที่ประชุมนั้น หรือที่ภิกษุเหล่านั้นกำลังพูดค้างอยู่ พระองค์จะทรงเร้าใจให้ภาคเพียรศึกษาปฏิบัติธรรมวินัย อันจักนำไปสู่จุดหมายปลายทาง คือนิพพานกันเสียแต่ในชาตินี้ทุกคราวไป พระองค์จะทรงพิจารณาและประทานบทธรรมที่ยากหรือง่ายแล้วแต่จะเหมาะสมกับผู้ใดที่จะนำไปบำเพ็ญภาวนา ครั้นเมื่อเลิกประชุม พระภิกษุเหล่านั้นก็แยกย้ายกันไปสู่ที่อันสงัดตามโคนไม้ตามป่าหรือเรือนร้างเป็นต้น ในฤดูร้อนขณะที่พระองค์ประทับพักผ่อนอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง เป็นโอกาสของประชาชนตามหมู่บ้านและจังหวัดใกล้เคียงมาเฝ้าพระองค์ บางพวกก็นำของมาถวาย บางพวกก็มาเพื่อฟังธรรม ซึ่งไม่ว่าเขาจะยากจนหรือมั่งมี เรียนมากหรือเรียนน้อย ตลอดเวลาที่เขานั่งฟัง เขารู้สึกเหมือนว่า พระองค์ได้ตรัสข้อความนั้นๆแก่เขาโดยเฉพาะ ทุกคนสรรเสริญและปลาบปลื้มในพระธรรมที่ได้ฟัง ต่างประกาศตนนับถือและปฏิบัติตามพระธรรมนั้นอย่างเคร่งครัดจนตลอดชีวิต ต่อเบื้องพระพักตร์ในวันนั้น เมื่อคนเหล่านั้นกลับไปแล้ว พระองค์จักเสด็จสู่ที่สรงน้ำแห่งใดแห่งหนึ่งในพระอาราม ถ้ามีสระหรือบึงในบริเวณใกล้เคียงที่เหมาะสม ก็จักสรงณที่นั้น จากนั้นจักทรงพักผ่อนด้วยสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามสมควรแก่เวลาที่เหลืออยู่ ในขณะที่เย็นมากแล้วนี้ ถึงเวลาของพระภิกษุที่เดินทางจากที่อื่นมาเฝ้าเพื่อเยี่ยมเยียนหรือมาเพื่อขอรับพระพุทธโอวาทข้อใดข้อหนึ่งตามที่ปรารถนา ทรงต้อนรับและประทานธรรมะพร้อมกับชี้แจงข้อยากๆจนเป็นที่เข้าใจแก่ภิกษุเหล่านั้น จนกระทั่งทูลลากลับด้วยความร่าเริงในธรรม สี่สิบห้าปีที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อพระภิกษุทั้งหลาย ด้วยพระกรุณาและเต็มพระทัยยิ่ง ไม่มีสักครั้งเดียวที่ทรงรำคาญหรือขัดเคืองพระทัย ทรงอดกลั้นอดทนต่อการตอบปัญหาและอธิบายข้อยุ่งยากต่างๆ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะตั้งหน้าซักถามอย่างมิตรหรือศัตรู ที่เฝ้าป้อนคำถามหลอกล่อเพื่อให้พระองค์จนมุม หรือมาถามเพื่อท้าทายและลองดี แต่ก็ไม่มีปัญหาใดที่มีผู้ถามแล้วพระองค์ตอบไม่ได้ หลายรายที่พ่ายแพ้แก่พระปรีชาของพระองค์ กระทั่งยอมรับนับถือ เข้าบวชเป็นสาวกผู้จงรักภักดีต่อพระองค์จนตลอดชีวิต ในตอนพลบค่ำจะทรงดำเนินจงกรมไปมา เพื่อบำบัดความเมื่อยขัดที่เกิดจากการนั่งอยู่ตลอดวัน เมื่อทรงสดชื่นและคล่องแคล่วขึ้นดังเดิมแล้ว ก็พร้อมที่จะสนทนากับภิกษุในอารามอีกระยะหนึ่ง ในตอนหัวค่ำของทุกๆคืน ในเวลาจวนดึก เป็นเวลาที่บุคคลชั้นสูง มีพระราชาและพระราชวงศ์แห่งนครนั้นๆเป็นต้น จะพากันมาเฝ้า เพื่อไต่ถามปัญหาบางประการ จนเป็นที่พอใจแล้ว จึงพากันกลับไปในเวลาอันสมควร หลังจากนั้นแล้ว พระองค์จักทรงพักผ่อน ด้วยพระอาการที่เรียกว่า ประทับสีหไสยา คือทรงตะแคงเบื้องขวาพระบาทซ้อนเหลื่อมกัน พระหัตถ์ข้างหนึ่งทอดไปตามยาวพาดพระวรกาย อีกข้างหนึ่งงอพับเข้ามาวางแนบอยู่ข้างพระเศียร ทรงกำหนดสติในการลุกขึ้นก่อนจะลงบรรทม พระองค์จะทรงตื่นบรรทมประมาณสองชั่วนาฬิกาก่อนเวลาย่ำรุ่ง แล้วเริ่มบำเพ็ญพุทธกิจด้วยการเข้าสมาธิภาวนา ตรวจส่องอุปนิสัยสัตว์ ผู้ควรรับธรรมเทศนาในวันรุ่งขึ้นสืบไปอีก สี่สิบห้า ปีของพระองค์มิใช่เพียงการสั่งสอนธรรมะในศาสนาแต่อย่างเดียวเท่านั้น ยังทรงช่วยชี้แจงและแก้ปัญหาในการครองเรือนครองชีวิต แก่ผู้ที่ประสงค์จะทราบในหมู่ประชาชนที่พระองค์เสด็จผ่านไป อย่างเหมาะสมกับเหตุการณ์ของบุคคลนั้นๆและสังคมนั้นๆ ตัวอย่างหนึ่ง เมื่อทรงประทับอยู่ที่พระอารามเชตวันใกล้เมืองสาวัตถี ประชาชนชาวนครกบิลพัสและนครโกริยะวิวาทกัน ด้วยเหตุฝนแล้งมานาน จนน้ำในลำธารซึ่งทั้งสองฝ่ายเคยใช้สอยร่วมกันนั้น แห้งขอดไม่พอจะทำนา จนถึงกับต่างฝ่ายต่างกรีธาทัพมาเพื่อจะประหัตประหารยื้อแย่งน้ำทั้งหมดมาเป็นของตัวฝ่ายเดียว พระองค์ทรงสังเวชพระทัยในพระญาติวงศ์ของพระองค์ยิ่งนัก ทรงเสด็จไปสู่ที่นั้นตรัสถามว่า ระหว่างน้ำนิดหนึ่ง กับโลหิตในกายของเจ้าชาย และโลหิตของนักรบทั้งหลายนั้น สิ่งไหนมีค่ากว่ากัน ต่างก็พากันตอบว่า เลือดในกายของเจ้าชายและของนักรบมีค่ากว่าน้ำในลำธารนี้มากนัก แล้วตรัสถามต่อไปว่า เมื่อเป็นดังนั้น เป็นการสมควรแล้วหรือที่จะนำเอาโลหิตอันมีค่ามากมายนั้น มาพล่าผลาญเพื่อประโยชน์แก่น้ำอันมีค่าเพียงนิดเดียว พระองค์สอนให้เคารพกับความโกรธให้ชนะ แทนที่จะฆ่าฟันกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็ละอายในความโง่เขลา ขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ได้ทำความตกลงแบ่งปันน้ำกันด้วยความเสมอภาคตามที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำ